การแบบคอมเมนต์หรือเปรียบเทียบอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นในทุกๆปีตลอดไปอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดประจำชาติรอบไหนรอบในไทยรอบในอินเตอร์มันเป็นสิ่งปกติที่เกิดขึ้นแต่ทีเนี้ยพี่พิมพ์ว่า คือ หน้าที่ของเราช่วงช่วงเนี้ยมันคือการให้กำลังใจแต่ว่าถามว่าเปรียบเทียบได้ไหมไม่ว่าจะรอบไหนอะมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละมันถ้าคนดูนางงามมาเยอะๆนะจะเห็นว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วแต่พี่พิมพ์ว่ามันก็จะดีที่แบบว่าสมมุติเราเราว่าอันนี้ดีอันนั้นดีอันไหนที่เป็นคอมเมนต์แรงๆอะคุยกันที่บ้านอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นเรื่องราวที่โอเคกว่าแบบสมมติเรารู้สึกว่าเราเมากันที่บ้านเราจะพูดอะไรก็ได้นึกออกปะแต่สิ่งที่ออกไปโซเชียลอะสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือสิ่งนั้นอะ ถ้าเราลองเราต้องมี ก็ไม่รู้คนเพราะว่าส่วนใหญ่จะเอาแอคหลุมมาด่าใช่ปะเราต้องคิดหนึ่งเวลาเราจะคอมเมนต์อะไรอะว่าแบบถ้าเราเขียนสิ่งนี้ไปไม่ว่าในแง่ไหนอะ คนที่รับสารจะเป็นยังไง ถ้าเราเป็นเราโดนเองอะ มันหนักไหมอะไรเงี้ยนั่นแหละอันเนี้ยซึ่งแฟนนางงามบางคนที่เขาใช้แอคหลุมเขาก็จะไม่ได้นึกถึงกันไงก็เลยรู้สึกว่าคือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติของของวงการนางงามอยู่แล้วอืมแต่ว่าก็ จะดีกว่าถ้าแบบทุกคนใจดีต่อกันเพราะว่ามันเป็น moment ที่คนไทยมันต้องรวมใจไง ว่าแบบเฮ้ยประเทศไทยเราไปแข่งแบบมันเป็นกีฬาอย่างหนึ่งของฝั่งผู้หญิงและกระเทยเลยนะทุกคนเข้าใจปะคือผู้ชายเขาจะดูฟุตบอลโลกฟุตบอลไทยดูกีฬาไทยดูอะไรไปแต่ฝั่งผู้หญิงและกระเทยอย่างเราเราอะ นี่มันคือกีฬาแบบทีมชาติของพวกเราเลยนะการเป็นนางงามอะเพราะฉะนั้นอะมัน มันดีกว่าที่ว่าเราจะแบบว่าเชียร์แบบสุดใจอะ เพราะว่าตอนที่พี่พิมพ์ดูดูอุ้มในแต่ละรอบนะพอจบรอบไปอ่ะก็คือโชว์มันจบแล้วว่าพี่พิมพ์ก็แชร์ มันคือหน้าที่ของฉันหน้าที่ของฉันตอนนี้คือคือการเชียร์อุ้มคือการกดไลค์กดแชร์คือการให้โซเชียลได้เห็นรูปอุ้มไปเยอะๆว่าเธอณเวลานี้มันมีการกดไลค์กดแชร์นะกรุณาช่วยประเทศไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะ นั่นแหละ แต่ว่าถามว่าแบบคือความสนุกของการดูนางงามอ่ะมันก็อย่างเงี้ยแหละดราม่าอะไรแบบว่า ถ้าไม่มีกลุ่มนางงามอ่ะทุกคน นางงามมันก็จะไม่สนุกอันนี้ก็เข้าใจในมุมแต่ว่า เรื่องคำพูดอะไรเงี้ยมันก็เราแต่ว่าพี่พิมพ์อะเวลาพี่พิมพ์โดนว่าพี่พิมพ์ก็ไม่เสพนะนึกออกปะก็ปล่อยให้เขาว่าไปคนถ้าถ้าในมุมนางงามสมมติอะสมมติเป็นพี่พิมพ์ที่โดนดราม่าหนักมากๆแบบ หนัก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 อะสิ่งที่พี่พิมพ์จะทำคือไม่อ่านอย่างแรกเลยคือเราจะไม่เสพ แล้วถ้าทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะออกจากกลุ่มนางงามทั้งหมดทั้งที่ฉันเป็นแฟนนางงามอะใจฉันอยากอยู่ในกลุ่มนางงามมากเลยนะทุกคนแต่รู้ว่าถ้าสมมติเราโดนว่าในกลุ่มนั้นนะเราต้องน้อยมากแล้วกำลังใจในการแบบว่าเป็นนางงามของเรามันจะไม่มี เราต้องไม่เสพแล้วก็ ให้ให้คนในทีมหรือครอบครัวเสพให้และกรองมาว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่เราต้องแก้คืออะไรเอาแค่นั้น ว่ารอบหน้าแก้ผม รอบต่อไปแก้ท่าโพส แก้สีปาก แก้รองเท้าอะไรเงี้ยเอาแค่นั้นเราก็จบเราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุดเราไม่มี time machine เราจะกลับไปแก้สิ่งที่เราทำไปแล้วไม่ได้ไม่ว่ามันจะออกมาดีหรือไม่ดีเราก็กลับไปแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นนะ เป็นนางงามมันต้อง strong มากทุกคนต้องแบบ ไม่อ่านไม่รับรู้รับรู้เฉพาะอันที่เราต้องแก้สวดมนต์อย่างนี้เลยแต่นั่นแหละมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมอะอยู่ในพิมพ์เชียร์นางงามมาตั้งนานพิมพ์อยู่ในกลุ่มนางงามพิมพ์ก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แล้วในวงการนางงามอะไรเงี้ย ห้ามถ้าเราห้ามคนอื่นไม่ได้เราต้องจัดการที่ตัวเองแบบว่า ซึ่งก็ทำอย่างนั้นนี่คือวิธีที่ตัวเองทำ เออจริงๆอะพี่พิมพ์อะแบบพี่พิมพ์คิดว่าอุ้มอะคงไม่อ่านคอมเมนต์หรอกเพราะว่าช่วงที่ประกวดอะมันต้องการกำลังใจมากๆแต่ก็คิดว่าในด้อมอุ้มพี่ไม่ได้อยู่ในด้อมอุ้มไงไม่ได้อยู่ใน Open Chat แต่พี่พิมคิดว่าในด้อมอุ้มอะพลังบวกน่าจะเยอะ แล้วพี่พิมว่าอุ้มอะเสพจากตรงนั้นเยอะซึ่งมันน่าจะเป็นกำลังใจดีๆที่ทำให้อุ้มอะทำรอบต่อๆไปให้ดีเพราะว่าพี่พิมอะทุกคนต้องอย่าลืมนะว่าอุ้มเป็นนางงามที่มีประสบการณ์ มากๆเข้าใจปะเขาเป็นนางงามมาตั้งนานแล้วเพราะฉะนั้นอะ แต่ละรอบของเขาอะพี่พิมพ์ว่ายังไงมันต้องออกมาดีอย่างคืนนี้ prelim อะ เชื่อว่าสมมุตินะบังเอิญว่าชุดอุ้มมันดันไปกลืนกับ background ข้างหลังอะ แล้วชุดไม่เด่นอะพี่พิมพ์ว่าอุ้มก็ทำให้ตัวเองเด่นขึ้นมาได้ อืมเพราะฉะนั้นอะก็เลยรู้สึกว่า วันนี้เชียร์อุ้มแบบไม่ค่อยห่วงอุ้ม เพราะว่ารู้ว่าอุ้มมีประสบการณ์แล้วก็เชื่อว่าอุ้มจะทำได้ดี